สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่เจ็ดธันวาคมนะครับ วันนี้ก็ มาเอาว่าวลงตอนเช้าครับผมประมาณเจ็ดโมงนะครับ ธนูดับไปตอนเมื่อเช้านะครับไม่รู้ว่าขาดอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะเอามาลงดูตอนลงนะครับ <coughs> ว่าธนูขาดไหม ขออนุญาตเอาลงต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสามสิบเมตรนะครับ ใกล้จะลงแล้ว เมื่อในกล้องไม่เห็นว่าวะ เดี๋ยวจะเอาลงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับเขาได้หรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้ลงแล้วครับเดี๋ยวจะเอาสาวลงถึงพื้นเลยนะครับ เหมือน ครับท่านผู้ชมก็ขออนุญาตใช้กล้องหลังนะครับ คือสนูขาดนะครับ ขาดเส้นหนึ่งนะครับขาดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ขาดนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เกือบจับเขาไม่ได้ครับกระโดดจับเลย กระโดดจับว่าวเลยนะครับ นี่กระโดดจับเท่ๆเลย ลอยมากระโดดจับเลยนะครับ ก็ตอนนี้แดดก็เริ่มสว่างแล้วครับ <coughs> เชือกนี้ผมปล่อยเกือบหมดคู่เลยนะครับเมื่อคืนนี้ ยาวมากครับเชือก ปล่อยเกือบหมดคู่เลย ว่าวก็ลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเมื่อกี้ก็ตรวจจับว่าวโชว์ไปนิดนึงนะครับ เอาว่าวลงตอนเช้านะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าสายๆนะครับเจ็ดโมง มีว่าวลำหนึ่งครับที่ยังไม่เอาลงนะครับ อยู่ตรงนู้น ไม่รู้จะเห็นไหม โอเคไม่เห็น ไกลเกินนะครับ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ